วิธีการเพิ่มไอเดียทางธุรกิจทำแบบนี้ครับ นั่นก็คือหามุมสงบอยู่กับตัวเอง หาช่วงเวลาที่เราอยู่กับตัวเองคือว่างให้เป็น แล้วใช้เวลากับตัวเองครับ ค้นพบเลยครับว่าตลอดระยะเวลาที่โอป้าเข้าสัมมนามาเนี่ย1-3 ปีนะครับโอป้าเข้าสัมมนาพัฒนาตัวเองแล้วก็เจอผู้ประกอบการเยอะมากๆ ตอนแรกโอป้าก็มีความสงสัยว่าเขาเหล่านี้มีเงินเป็น 10 ล้านร้อยล้านหมื่นล้านเนี่ยทำไมเขาถึงยังมาเข้าเรียนสัมมนาพัฒนาตัวเอง ทั้งที่พวกเขารวยแล้วเคยสงสัยไหมครับ แน่นอนครับโอป้าก็จุดประกายในเรื่องของความสงสัยว่าทำไมคนเหล่านี้มาในห้องเรียนที่เป็นสัมมนาพัฒนาตัวเอง ปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่สงบในจิตใจครับเขามีความกังวลในจิตใจ มีความเครียด คุณลองคิดดูสิครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับ คุณตื่นมาเนี่ยคุณเจอ pain point เยอะมากๆนะครับในเรื่องของ pain point ของลูกน้องของคุณลูกค้าของคุณนะครับหรือในทางธุรกิจที่เป็นคู่แข่งของคุณ เราพบเจอนะครับสิ่งที่เรียกว่าการแข่งขันเต็มไปหมดเลยตั้งแต่ตื่นนอนยันก่อนนอนจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของภาวะนะครับที่มีความเครียดและกดดันมันเยอะมากๆ แต่แน่นอนครับเคล็ดลับในการที่คุณจะมีไอเดีย คุณจะต้องนิ่งให้เป็น ว่างให้เป็น แล้วก็สงบกับตัวเองให้เป็นครับ นั่นคือความสงบของจิตใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้เวลากับตัวเอง แล้วอยู่กับตัวเองได้นะครับ โดยการเชื่อมต่อกับตัวเอง เช่น บางท่านอาจจะเล่นโยคะ บางท่านอาจจะนั่งสมาธิ บางท่านอาจจะนั่งจิบชาร้อนๆนะครับ แล้วก็อยู่ในสวนสาธารณะหรือในคาเฟ่ หรืออาจจะอยู่ในสวนของมุมหลังบ้านของคุณนะครับ แน่นอนครับโอป้าก็มีวิธีของตัวเองเหมือนกัน เช่นนะครับโอป้าเนี่ยก็จะชอบไปที่สวนสาธารณะนะครับ จริงๆมันมีหลายที่โอป้าชอบไปที่หนองประจักษ์นะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะของอุดร ในครั้งหนึ่งนะครับโอป้าได้เคล็ดลับนี้มาจากพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เป็นพี่ที่ทำงานเก่าเขาบอกว่าโอป้าลองถอดรองเท้า แล้วก็เดินบนสนามหญ้าดู ลองเอาตัวเองเชื่อมกับธรรมชาติดู ลองหลับตาแล้วก็เดินไปนะครับ ไม่ใช่เดินลงน้ำนะครับ <laughs> มันมีบ่อน้ำใกล้ๆเราก็อาจจะเดินสัก3-4 ก้าวเพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าความเย็นของหญ้าที่สัมผัส หรือการอยู่กับปัจจุบัน สังเกตว่าลมแตะที่หน้าเรา สังเกตถึงความเย็นนั้น สังเกตถึงเท้าคุณที่แตะไปที่หญ้าครับ รู้สึกถึงความแหลมของมันทิ่มแทงเท้าคุณ และแบบรู้สึกว่าคุณกำลังเดินอยู่บนดินที่มันเย็นๆเปียกๆนั่นแหละครับทำให้คุณรู้สึกว่าการอยู่กับปัจจุบันหรือการไร้กังวล การอยู่กับปัจจุบันนะครับเป็นสิ่งที่นักธุรกิจทุกคนฝึกมีครับ และในสัมมนาพัฒนาตัวเองที่โอป้าเข้าส่วนใหญ่ เขาจะเรียนรู้ในเรื่องของการสมาธิครับ เรียนรู้ในเรื่องของการอยู่กับตัวเองเป็นครับ เพราะฉะนั้นการคลายความกังวล การผ่อนคลายความเครียดนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีไอเดียทางธุรกิจมากขึ้นเลยทีเดียวครับ และแน่นอนครับ หลายคนสามารถฝึกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาธิอย่างเดียวนะ บางคนอาจจะสวดมนต์อย่างเดียว บางคนนั่งสมาธิ บางคนจะ แบบเดินจงกรมนะครับ บางคนก็เล่นโยคะ สมาธิสำหรับบางคนมันมีหลายแบบเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเลือกดูนะครับว่าทุกท่านเนี่ยเป็นแบบไหน ใครเห็นว่ามีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ใต้คอมเมนต์ครับ และนี่เป็นไอเดียที่โอป้าเคยเจอผู้ประกอบการต่างๆนะครับเขาแบบจับกลุ่มกันนั่งสมาธินะครับ หรือจับกลุ่มกันแบบเชื่อมต่อกับตัวเอง โดยการที่แบบจินตนาการถึงความสำเร็จหรือต่างๆนานานะครับเขาอยู่กับตัวเองเป็น เมื่อคุณอยู่กับตัวเองเป็นครับ คุณจะค้นพบว่าเมื่อตอนที่เราเชื่อมต่อกับตัวเอง ไอเดียมันจะมาตอนนั้นครับ และแน่นอนครับ สมองโล่งๆ สมองที่ไร้ความกังวล ไอเดียดีกว่าสมองที่มีแต่รกๆ มีแต่ขยะจริงไหมครับ ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง สวัสดีครับ